Area Football พื้นที่นี้มีแต่ฟุตบอล
วันนี้ Area Football ครับนำการเซฟของเอมิเรโน มาร์ติเนซครับสมัยอยู่กับอาร์เซนอลมาฝากทุกคนกัน
ถูกเป็นล้านจ่ายเป็นล้าน เว็บหวยที่ดีที่สุด จ่ายแพงที่สุด บาทละ 900 สนใจสมัครแอดไลน์มาที่ LINE @หวย952
ใครที่เป็นบรรดาสาวกแฟนปืนครับอาร์เซนอลป่านนี้คงหัวเสียไปตามๆกันครับไม่คิดว่าสโมสรจะปล่อยผู้รักษาประตูฝีมือดีขนาดนี้ออกจากทีมไปได้ยังไงครับนี่คือประตูสุดสวยครับที่เอมิเรโน มาร์ติเนซครับช่วยเซฟให้อาร์เซนอลไม่เสียประตูและลูกยิงลูกนี้ของซาร่าจอจอครับมาร์ติเนซก็ปัดออกหลังไปได้อีกความยอดเยี่ยมครับของมาร์ติเนซครับตอนนี้กลายเป็นผู้รักษาประตูถุงมือทองคำนะครับในทีมชาติอาร์เจนตินากับโคปาอเมริกา 2020 ไปแล้ว ดูครับควบมายิงจอจอแบบนี้มาร์ติเนซครับเซฟ 2 ดอกติดๆนะฮะ นี่คือการเซฟสมัยอยู่กับอาร์เซนอลแต่ว่าตอนนี้อยู่กับแอสตันวิลล่านะครับกลายเป็นผู้รักษาประตูตัวท็อปของพรีเมียร์ลีกไปซะอย่างนั้นนะครับตั้งแต่ย้ายออกมาจากอาร์เซนอล ดูครับตั้งป้อมยิงแบบนี้มาร์ติเนซยังมาให้ผ่านนะครับแนวรับอาร์เซนอลรั่วมากครับแต่ว่ามาร์ติเนซครับ ปิดไว้ได้ดียิงฉลับอีกนิดเดียวจะเข้าอยู่แล้วครับลูกยิงของเทรนต์อาร์โนแต่ว่ามาร์ติเนซก็ไม่ให้ผ่านนะครับมาเรสที่ว่าแน่ๆก็ยิงไม่ผ่านครับช็อตนี้ เหนียวจริงๆครับโอ้โห มาร์ติเนซ วัย 29 ปีนะครับอยู่กับอาร์เซนอลตั้งแต่อายุยังไม่ 20 นะฮะ พอ29 ก็ต้องย้ายออกไปครับเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งถึงทางเลือกนะครับ นี่คือความยอดเยี่ยมของมาร์ติเนซครับได้แชมป์ FA ครับนะฮะกับอาร์เซนอลครับก่อนจะไป เซฟจอจอลูกที่ 9 ครับแฮร์รี่เคนมานึกว่าจะหวานหมูแล้วครับแฮร์รี่เคนงัดลูกนี้ไม่ผ่านครับอีกครั้งของแฮร์รี่เคนครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับมาร์ติเนซเซฟเคนเป็นว่าเล่นเลยครับเกมนี้ เซฟที่ 11 ของมาร์ติเนซครับโอ้โหดูฮะมุมนี้ยังเอาอยู่นะครับมาร์ติเนซ ยิงยังไงก็ผ่านยากครับลูกนี้ก็เหมือนกันครับ ลูกที่ 12นะครับเปิดมามงมาเกือบเข้าประตูตัวเองครับโอ้โห กองหลังจอมปั้นนะฮะเซฟที่ 13 นะครับดูมาร์ติเนซออกมาเรียกได้ว่าอ่านเกมนะครับออกมาหน้ากรอบเขตโทษนะครับ และเซฟสุดท้ายปัดชนคานยิงไกลแบบนี้ครับนี่ความสุดยอดของเอมิเลียโน มาร์ติเนซครับ
อย่าลืม Subscribe กับคอมเมนต์หรืออยากชมคลิปอะไรต่อไปก็บอกกันมาได้เลยที่เม้นต์ด้านล่าง